สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฟังไทยสวัสดีครับทุกคนนี่พี่น้องมื่อนี้ก็ถือว่าตามติดชีวิตบาต้นพี่น้องมาห้องบาต้นเจ้ากินียังสวัสดีบาตวนจะผ้าจะพาเมียกินยังอันนี้ฮะสวัสดีแามอนสวัสดีครับพาเมียกินยังอันนี้ฮะแกงไม่กิมแกงขัวหอยหอยมผูแกงนอไม้แกงขัวหอมผู้หรือเปล่มีมีตับไก่ขึ้นไก่เนื้อ โอ้มีกระติบเดี๋ยวเลยเป็นอะไรกระติบไงล่ะเจ้ขาวตะบ้านโอ้ข้วมัมีไข่ไข่เนี่ยเนี่ยทอดกระมอดเขาห้องว่าไข่ไข่ทั้งประเทศได้เนี่ยเวียดนามเวียดนามนะอันที่ว่ามีลู้กันนะเขาบอกกันนะเออชาวคนไทยคนแบนดับสิบบอกป็นนะคนบุกินคนไทยเพิ่นบุกากินบ่าอะไรเลยชาว่าคนอีสานแบบกินเนยบอดแบบบอดรายแต่บอดลายเนาะเวียดนามคือหมักคนสุดเออขมิ้นก้ากินบได้ไปบาดหลังมาขมิ้นก้ากินลาวเวียดนามขมิ้นนกิไข่ดแมวกลี อมื่อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีที่ภาวาอันแกงนอไม้เไม่กินบ่เนี่ยร <c oughs> บ่าเต,าาเตาาพ้นวาชิมะหาาตุนแกงนอไมันาเลยกะครับหนึ่งเขานี้ยไปถาเบเตอร์พ้นวาชิมะหาาพิษนัดบ่ตุนอยไหนโกมาอ้าวไม่ได้โกมาอืมนี่ทุกคนมเป็น้องเาีบงกินราต้นเด้อแค่นี้กินแบบนี้แหละแตมอืมง่ายเนาะ มันต้นยังมีโตโตกินข้าวนะบันต้นก็บานคืนนี่เลยอยังไม่ขอเปอร์เซ็นต์เขากินได้กินได้ง่ายๆยู่แบบง่ายๆนะเนาะตัวแต่ยุวันกินบลต้นก็เวลาไปไหนไปหน้าก็กินข้าวตากฝนมันคือกับด้ามหน้าอยู่กับแม่หาเข่าแล้วก็แก้หนอไม้ยังมเช่าเนาะแม่หาติคอนี้กับแก้หนอไม้มากเลยครับลูกคือลูกด em <st> ้ามหน้าถาดด้ามหน้าถาประมาณแปดโมงือวยเจ็ดโมงกับแม่ออกมาแม่ออกมาหาเข่าออกมาให้ลูกเออคือลูกหลายคนก็ด้ามหน้าถาดแม่มากเลยกับ วางกระติ๊บเข่ากัอาหารอยู่ในคาเทนาเลยล่างมืวก็กินทั้สมเสือเปียกกินอาหารเลยโอ้โหคาดํบหน้าเลยเสบสุดกินแบบนั้นแสบแสบได้ไหมบกินย่าเมือไนะานกันเป็นอาหมื้บามือในบะมีละบะหมียมีฮะบางหยากล้ฮะบางยากบรรยากาศเก่าเลยโอ้โมอนฮ้าก่อเาเก่าคือหอดแม่พ่ออือวะรวมากเกินฮอดเพิ่นเนสีนาพอือ เพราะว่าแม่บอลต้นยังทารแม่บอลต้นยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้นะที่มาต้องเสียมาเพิ่นเอาเพิ่นมานอนหัวเองมาเที่ยวประเทศไทยมาเบิ่งความเจริญนี่ทุกคนไอ้แม่มาเบิ่งความเจริญมาเบิ่งความเจริญอยู่ในประเทศไทยสิเพิ่นอยากพาไปไซไปเที่ยวทะเลจับบาลต้นกับสิพาไปคือวสิ่ง่อาจารยใจในชีวิตมาทุกคนตัวแม่เกิดมาศาดเดียวได้อยู่แต่ในประเทศเจ้าของบ๊วยไซบ๊วยไซ นี่แหละคือสิ่งที่มาตนเสียใจที่สุดในชีวิตลูกปเป็นยังว่าเออได้ไปหันไปหนีเนาะแมคค่คือว่าคือว่าเท่านี้เขา,ายังได้ไปเที่ยวอนเที่ยวหนีนะเที่ยว่าัว<ป>ัดของเทศไทยแต่้นั่งรถไฟนั่งนั่งเครื่องบินเนาะคือแม่มาต้นนี่ได้ไปแต่เรี้ยงได้ไปแต่เรียงโอ้ได้แนวเสียบกักแทะคือวมาตนเลยที่หมดเดยเสียใจที่สุดก็คือแม่เป็นจากลกนี้ไปก่อนอื โอ้ค oh, ันว่าเพิ่อนอยังอยู่แบบว่าคู้มือนี่บ่ลังกัสิได้เห็นหน้าเพิ่นได้นี่เนาะคือว่าต้นแบบว่าสามต้นแบบว่าเมือม่อเมื่อเพื่อนทีเพื่อนทีเพื่อนแม่เพือเ่อนพอ่อเพิ่นสามใช่ไหมอบ่ต้นน้ํ <im it> าตาไหลตลอดเนาเอาข่อยเห็นจะโฟดลงเฟ็คือว่าเพื่อนน่ะบดิมีผู้ใดอยู่บ่มีภูริยู่โอ้เพื่อนหลังพักใหญ่นี่น่ะบ่มีภูริยู่คือเพื่อนเพื่นคือน้ําพักน้ำเล้งพองแม่โอ้หน้ําพักน้ำเล้งพองแม่นะเทมฮาวเทมซีฟอืมคือแม่บ่ต้นนี่เป็นพจนประหยัดประหยัดสุดเลย พยอยากได้เพื่อนแต่นความชีพของตนนี่คือนอนอยู่ในภาษาไทยภาษาการตูนยุ้งข้าวเนาะภาษาบ้านเขาก็คือเล่าเล่าเข่าเล้าเข่าวแล้วก็เท็ดกระเทิร์นลูกมาเป็นกระเทิร์นลูกมาแล้วก็เอาแค่แค่ลายอันกะวางให้ลูกนอนหันหันเดิยังมีเพือนเลยดิเอานอนง่ายๆเลยนอนนะพ้นต้มันบ่มีอ่ะมันบ่มีนอนจำเป็นพ่อผมยังนอนยังบ่มีพ่อผมอ่ะ

เขาถูกความยับความบริยานบริยานบริยานเนี่ยเลยอ้าผ่านมาหมดเลยเนาะเขาผ่านมาหมดแล้วมีดีป่ะเพราะะั้ต้นดีนะกินสดิีโอ้ดีไรก็มาต้นนีซึ่งเราไปให้ไปหน้าเนาะซึบงเรามีอาหารเสพแทบอยู่หน้านี่มีอาหารเสพแทบนะครับกินไปกินมากินยังบริยินนะเข่าดีมืดเลยเข่ามืดก่อนเข่ามืดก่อนมันอึดเข่านะพอส่วนตะกี้นะอึดเข่าอือึดเข่าก็อึดสีกินนี่คือคือว่าแต่ก่อนเห็นหน้าเนี่ยคือแบบแบบ หัวขีดของคนยังโบทันสมัยหน้าหน้าหน้าปั้งหรือว่าหน้าแซ่งในยังบริษัทเห็ดแต่ก่อนคือเห็ดแต่หน้าปีหัวขีดของคนยังบโบทันสมัยสมัยนะั้นยังบได้ทันสมัยคือคู่มือนี้โบมีรถตอก,ตอกหรือว่าโบมีรถอีนเตนบ้านเฮานหน้าโบมีคือเอาควายไทยเอาควายไทย,อ,ย,ไทยอันลากไปทาไหนแม่โอ้มาต้นกันได้จับไทยคือกันหรือเปบ่าต้นกับจับเลยเนาะตั้งแต่ยุคนั้นเนาะแล้วมาต้นกันโอ้ ตังแต่เข้าตังแต่เข้าไแบบว่าไปบุญเงื่อนหาลอยกีบป่ะตังแต่เข้าไปบุญหาลอยกีบเนี่ยถือว่าได้กินหาิบกีบแต่ก่อนบ่อต้นเคยใส่คือบ่อต้นแบบวไปเทียบงันว่าบ่อต้นคือไห่ไห่แอวเอากันน้ำแม่นะอยากได้เงินน้ำแม่ไปบุญซาวกีบซาวกีบซาวกีบกินมือคืนสาวกินไก่สมตําเออข้าวพุ้น กินมื่อคืนเศรกี่เศร้ากี่มานะคือต้นตอนนั้นคือยากจำได้อยู่อะคือว่าไห้ไห้อยากได้เงินละแม่นะแอบแม่นะเงินเศรกี่นะคือตอต้นกระหู้มากจะพูดอะไรได้ว่าแม่นะผมมีเงินแม่นั้นบ่มีแม่บ่มีหูอยูุหากแต่ว่าเฮายังเป็นเด็กน้อยเนาะเป็นเด็กน้อยคือตอนนั้นผมซื้อมาแต่นั้นเลยหลังจากนั้นผมต้นก็คือว่าไปหาหาเองแบบไปดําหน้าหลับจ้างมาต้นก็ไปไปปั่นกอนแทนหนอรหลับจ้างมาต้นก็ไปขอแค่ได้เงินท้ามยา ทางป่าบ่าต้นเฮ็ดเบิดอ,อืดขอจะได้เงินขอแค่ได้เงินแบบว่าเฮายอมเฮ็ดเบิดแม่ไปใส่เบ็ดไปใส่เบ็ดหาปลามาขายแต่ละม10ือกับมือลยสองร้อยสามร้อยโฮมกันเพื่อสิได้เสื้อผ้าใส่ไปโรงเรียนใส่ไปโรงเรียนนี่นะแม่อต,ตอ้องต้องไปหาใส่เบ็ดไปหาปูหาปลาตอนแรกมาก็เริ่มเรียนมาถูกไปหาปลาตัเศร้าม,มากเลยก็ไยัดแต่เศร้าม,มาขายเอออันค่อยได้ยินข่าวจะเว้าให้ฟังนะยามไปบุญไปศีลนี่จังซี่นี่ เจ้าสีบ่กว่าถือทิพเข่าไปพร้อมคนใดถือทิพเข่าไปพร้อมจงเข่าไว้จงท่องไว้บ้านเราต้นยังไม่ได้เคยฝ่าเนาะมีงานวัดงานยังคือไตตะเกียงไตตะเกียงเนาะสมัยตะกี้นั้นไฟฟ้ายังเข่าบ่ถึงเลยคนกรุงเทพศมาสิบูชิกตะเกียงเนาะตะเกียงคนบ่ฮู้เนาะคือเอาแบบปลองนมตาบารีนี่เนาะตาบารีเลยก็เอาหัวจุกอันยางยางมอไซยางจักรยานมาใส่เลวก็เอาน้ำมันใส่เนาะน้ำมันคือ น้ำมันอ่าเบนซินปะดีเซลดีเซลดีเซลเออแารเอาฝ่ายจูดกับมันควบคงมมันคืนหรอกเออคือยังมีไฟฟ้าสมัยนั้นนะนะงานวัดนั้นเนี่กับยังไส้แบบว่าเครื่องปั่นไฟอืมไฟฟ้ายังเข่าเบอร์ถึงถ้าคู่มือนี่เนาะแม่แต่ก่อนไฟฟ้ายังบงเข่าไฟฟ้าเข่าบ้านเราต้นคือบ้าเราต้นเฮียนหงมอหนึ่งพุนจนว่าเฮียนหองมอหนึ่งเลย คือว่าไฟฟ้าเนี่ยเพิ่นรัฐบาลเพิ่นมาเข่าทุกคนรับเท้าเคลื่อนรัเท่าเคลื่อนนะนะแต่ว่าเพท้นมาต้นคือยังไม่ได้เข่ายังไม่ได้เข่าอยู่เอาเป็นยังบ่เขาเงินบ่มีบ่มีเงินเพิ่นก็บ่เข่าให้แล้วฮะบ่เข่าให้แล้วเขาบ่มีเงินเขาบ่มีเงินเนาะแปลว่าแล้วคนอื่นเขาเงินแล้วจากปีหนึ่งช่วงปีเลยบาต้นพอเนี่ยมาต้นห้างกันได้เพิ่นยังมาเนี่มาเข่าให้ที่หลังหมู่ได้ก็ถือว่าในบ้านนะเจ้าได้เข่าน้ำลังหมูไฟฟ้านะได้ใส่ก็ได้ใส่น้ำลังหมูโอ้ เบว่าอันตรายใช่เยอะเลยหมู่บ้านเนี่ยคือว่าฟอฟอตบอลต้นจนกับฟอเม่นะจนสุปเปอแม่นะเพราะฉะนั้นแล้วบอลต้นก็เลยแบบว่าห,หูซึ้งกับฟอแม่จน,นบอนลต้นสีบอกเป็นคนเกเรบอกเป็นคนเกเรไม่น้อยบอลต้นเคนเกเรบอลต้นท่องใส่ใจอยู่เสมอว่าพ่อแม่เขามีทุกลู่กับหลายคนเทาบัตแห้งสิไปเป็นคนเกเรแหละบัตแห้งแล้วแล้วบัตเนี่ยคุณน้ำครอบครัวบัตรในเนาะ เขาอยากครับพ่อแม่เขาเสียงเงินพ่อพ่อแม่เขาผมมีเงินอ่ะอพ่อแม่เคยบอกว่าไปงานแต่งงานอาวัตงานยังไหนยามีเรื่องได้ลูกม,มีเรื่องแต่มันมันสินเสียเง,งินพ่อแม่เพิ่นซ้อนนั่นแม่ถ้านำประตูะเขาแี่นี้จะไ,ได้ย่างเกิดคือว่าถ้าต้องเอาเองอถ้าว่าได้มากแบบเรลล่าเนี่ยคือประตูคือไปไปคุดนคำสาบมั้งคุดบ่อคุดบ่อคือ คุณบออยู่ในหมู่บ้านนะเออสมัยตะกี้มันบริมีบบว่าทางน้าทางยังคือคู่มือนี่แล้วเนาะบริมทางน้าคือบาต้นคุณบอลบ้านบาต้นคุณบอเอาะวะแล้วก็เอาแทงคอนกรีตลงโอ้คือมาต้นบริมบริมบริมแบบทางน้าบ้านได้บ่อวะคุณือคุณบอลคุณบอลมาได้ไล่กันให้แม่ให้เงินกันเออเออเออคือคือก็พายกันยังหน่อยแล้ว่ะคือมาต้นอืมเล้วแบบจ้ำใส่ใช้ตะยมาแบบ เขาจะไงเขาตรงข้าเองขอยเห็นจะเมื่อวานวังหันนะเจ้าทรงหูไม่ขวัยเจ้าขึ้นไปนอนอยู่ป่ามันผู้ถือขึ้นหลังเธอเลยวัดนอนคนนะคือบ่ต้นนั่นบ่ต้นบ่ได้เรียกว่ามังเทพโดนเนี่ยมาต้นบ่ได้ลืมที่ท่ามาเกิดเนียบ่ได้ลืมพระเจ้าของบ่ต้นบ่ได้ลืมอันไปปูศาสตร์นั่อยู่ในสวนมันพผ่้ได้ห่ามาต้นก็มีแต่ว่าบ่ต้นใหญ่อ่าล้ำลึก ความลังนาะแต่่อนคือบ่ต้นคือนอนจะไแต่หน้านี่คือเพื่อนกต่นี่แต่บ่ต้นแต่นอนสวนมันยังนอนสวนมัน่ะใกล้ๆเขื่อนบ่ต้นนอนเสยนอนเสยเมื่อเมื่อยามนั้นมันหนาหนาวซะน่าเมือนเนอะมาจากรุงเพฯเขาก็นอนนอนห้องนอนซึกอพาร์ทเมนต์นอนเฮากาบเดยว่านอนโัดๆนเฮ้าก็อยากเบื่อเขาก็ยอยากนอนแบบนั้นแม่อยากซึมซับบรรยากาศที่าบ่วสมัยยังน้อยเสียห้องเคยอยบ่ะ วคือมีตลาดไปเปิดฟุงเปิดไฟคือไอ้น้องมาต้นกันเขาาะมีเพื่อนมีเงินเพื่อนแล้วอ๋อแล้วพู้เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านได้สาเพิ่นไปอยู่น้ำพุไรพูดเฒ่าเพิ่นอยู่กับ้องสาวเพิ่อนลูกสาวเพื่อนลูกสาวเพิ่อนเกิดเพื่อนสองลังเนาะเพื่อนลูกสาวเพื่อนลูกสาวสองลังติดเขมทางอลไรกันเพื่อนลูกสาวเพิ่นบัวด้อยู่บ้านลูกสาวเพิ่นก็มีัวกรคนไทยลูกไปเรียนอยู่ไทยเพื่อนเพื่อนเฝ้าเพื่อนให้ลูกเพิ่อนเพื่นเพื่อนมาต้นกันไม่มีขยุแนวนั่นบอกโอ้ชีวิตตัว แสนละบาทนะแสนละบาทอะครกบกับ,บ่าเป็นยังก็กอบวุฒคบคุณพ่อแม่เราทีเรียกเพราะวมามคุณคณพ่อแม่ทีเดียว่าสั่งสอนอ่าอ่<ถ>าอ่าโ้าหาวามทุกข์และก็การสังสอนของพ่อ,อแม่บ่ม,บบมีเนนมข้า,า,ากับสิบบ่มีแบบมื้อลรการว่าเพิ่มบสอน<ใ>น่ะสิเข้ากับสิบบู่ีแบบว่าอการใช้ชีวิตการเป็นผู้ใหญ่ว่าเาทุกเทุกคนอ เฮาถูกแล้วเฮายัางสิไปเกลเล่ยังสันดังสี่คือแม่วรังก็เคยบอกคือกันถูกเฮาถูกได้ลูกเอ้ยให้เบิร์นนั่นอันนี้เจ้าของได้นงแต่ละพี่นี่คือเห็นนั่น<ต><ต>ลูกแม่น่ะนะเพิ่นสิเอาไว้อยู่บุษะเพิร์นเสิยเอาไว้อยู่บนบูชา,ายยบ,บ่ต้นก็ฮ้องให้เออป็นสาออกมาว่าเป็นยังแม่ที่จับไปไหว้แท้เอืมอือืมอๆมอันนี้เพิ่นเสียไปจักปีแล้วบ่ต้นขออนุญาตถามตั้งแต่ปี2010ตอนนี้ปีตอนนี้ปี2000 เท่าไรล่ะ10ปีเมลต้นเชียงอ๋อ10ปีก็ถือว่าหลายปีเติบได้ท่านพี่น้องเลยบาลต้นมาบาลต้นมาไทยย่างตอนนั้นบาลต้นน้ำไปมาๆเลยตอนนั้นนะนะไปมาๆก็ถือว่าได้มาไทยประเทศไทยแล้วโอ้แต่ว่าคือว่าคือออกมาตอนนั้นแตคือว่าบาลต้นก็คือว่าอย่างคือหมดใหางเงินได้คือแบบนี้ก่อนนะคือมันหางานยายหางง่ายอีกอย่างนึงกับโทรศัพท์กับบลมีโทรศัพท์การสื่อสารติดต่อจากสีทางบ้านมันก็ยากเนาะบ่มี โอ้โหรวยยังยังบอมีเงินคือสมือนียนะสมือถ้ามีเงินมามันกะพอได้พออยู่พอกินนักซีเนอร์เหลือกินว่าง่ายใช่ป้ะอยู่พอกินเหลือกินเลยแมนเหลือกินเพราะว่าเฮาหาเงินคู่มือนี่กะเฮาเห็ดคู่มือได้งานกันเนาะมันบลาคือมันคือทุ่มมือมันก็ท่าสมัยมันก็สะดวกสบายขึ้นอือถ้าว่าเป็นที่ทุ่มมือเลยนะแบบตอนเราแนวมาต้นมาเลยเออเอาเพิ่นมาเบิ่งนร้านแล้วเนาะนี่คนนอนี่เนาะพี่น้องเอามาเบิ่งนร้านเลยกะมาเบิ่งประเทศไทยนะ น้องเมษานอนอยู่ทุกคนนี่น้องเมษาเอาไา้เป็นประเทศไทยเนาะผมว่าเกิดขั้นยืนในชีวิตเนาะเราควรจะอยากให้แม่วาตุลได้เห็นนหลายสิ่งหลายอย่างเอออยากให้เพื่อนได้เห็นแล้วผู้เฒ่าบ้านเฮาจะสียงน้อยหยุดในบ้านกันเป็นหนาเบื่อเลยอยากให้เพื่อนละคือไอ้เนาอยากให้เห็นทุกคนทุกคนได้ทีเบียวว่าเรเคยเห็นประเทศไทยกันไหมอยากให้เห็นทุกคนแต่ว่าเอ้อไอ้วาต้นก็ได้เห็นทุกคนกันครับเปล่นมาเมื่อไหรไทยแต่แต่พ่อว่าต้นยังไม่ได้เห็น เป็นบ่มาเป็นไปยากมาบอจังได๋ยตัวเป็นมาเป็นบอม้าเป็นขี้หอดบ้านบ่แม่ตัวเป็นยากมาโอ้แบบมันบ่บอกว่าเฮาบ่เคยอยู่จังซี่มันมาพี่พอความเจริญมันไปบ่เงียบคือบ้านเฮาจังซี่เนาขั้นเพิ่นอยากมาของตงเอาเพิ่นมาเลยอยากให้คนเห็นขั้นในชีวิตขั้นในชีวิตกับเขาจะอยากให้เพิ่นมาเห็นประเทศไทยเจริญอยากให้เหห็นควาามเเจริญอยกใ้พิ่นมาเห็นรถไฟแถวอันสวนจตุจักรนั่นบ่อยากให้เพิ่นเห็นแบบว่า ถนนปูคนกีตถนนลายเลนรถไฟฟ้ารถเมล์สินะที่บนาันเห็นแต่ในเท่รถัด่บ้านห้าีแต่ถนนแดงถนนลายางก็มีบางเส้็นนะบางเส้็บ้านเฮาก็เลยไมเลยหนักเลยเจ็ดสั้นมีเวียนจันทร์กับ่เห็นสี่ห้าสิบั้นพสวรรค์นีอยู่ว่าตึกสูงสวรรค์นี่วะนี่แค่สั่นะบบตึกสูงอยู่พี่เลาเป็นให้เทศนบอยากกินอี่ยมตัวสินะอือเ อยากให้มาเห็นแบบบ้านเมืองคนอยู่จังไหนแต่ว่าสุดยอดในประเทศไทยนี่ถือแบบว่าเจริญกว่าบ้านเฮาเจ้าเห็นบ้านคิวรถสวรรค์น่ะใช่ขนัดนน่ะเจ้าเต็มบางเถื่อมียงมียางเต็มอยู่ตามรถโดยสารน่ะมันเกิดไม่น้อยเลยแล้วก็สู่ประเทศไทยอยู่ไปได้อยู่แล้วสู่บ่ได้ายมันจะเริ่มกันห่างกันหลายห่างกันเป็น70ปีอ่ะห่างกันอะไรห่างกันอะไรปีอ่ะ ทางเมื่อบานบวต้นเราคอยเห็นนะมีหอดต้นตรงต้นตาลปลูกเลียนค่ะกอะไรคือคือทางเมื่อบานบวต้นคือปูยางไหมฮะบานบวต้นถนนปูยางถนนปูยางว้าวคือเจวายจังสันยังมันมีดินแดงนี่ที่ว่าบ่มี่ได้ทำบานบานบวต้นดินแดงขี่รถนี่ก็ขาปูยางเห็นบ่มีขี่ฟุ้นเลยเหรอเจาจังสันนะทางเมื่อบานบวลรังนี่ขี่รถไปปุ๊บนี่เรียบร้อยหัวแดง คันาว่าใส่หมูกรนอกอะไรกูย่างเลยสาปีแล้วบ่อต้นนะเถอะโอเคอยู่หมูบ้านตัวแต่ว่าทางก็ไม่ได้ซอยยังไม่ได้หมู่บ้านเถื่อยังเป็นทางที่แดงอยู่ยังเป็นทางที่แดงอยู่อันคั้มื่อนี้เห็ดหน้าอยู่ปะหน้าเถื่อวยังเห็ดนะเห็ดปีต่อปีหรือว่าแนวใดคือว่าอยู่ครอบครัวบนประเทศแล้วครอบครัวพอบนประเทศแล้วมีแต่เอื้อยๆเห็ดอืให้เอื้อยอ้ายเห็ดแน่คือว่าขอบต้นผู้เยาว์ก็จะกินยังไงก็รอเนาลูกสาวเพิ่็เอาให้ลูกชายเพิ่อเอาให้แค่นั้นเลย แม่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 ก็ให้คนที่แบบมีครอบครัวเฮ็ดอย่างสีเนาะวัวต้นเนาะโอ้คือว่าเขาหนังพวกพออยู่พอกินคุ่มือนะพออยู่พอกินแต่แม่ว่วต้นอยู่นะคือว่าเขาขอึดอืดอะไรเนาะเขาว่าขึ้นมาคู่มือนีโอ้ยเพิ่นในะคือสีดีใจคันว่าเพิ่นยังแบบว่าอยู่คู่มือนี้ยนะอึดและลูกเก่าคนูกินข้าวโอ้กินไรกินไรแล้วเก่าคนเนาะบัปฏิว่า ใส่เหออแห้งในบานเข้าน no ่ะกระติบน้อยๆแบบนี้นี่โบกุ mm ้มงนมือด so ้ข่อะบ้านนะกินแต่เขาโบมีขนมบ่มีนมบ่มีแนวอื่นเนี่ยคือเขาอยู่เในงานนักเทพไม่ผิดว่ะเขาเหีกินนอนเขาจะบอกไปทั้นอนเขาก็กินขนมแม่ยังเขึ้นเอาใหม่พุ่ะม่วงผลไม้อนี้คือเขาบริษัทชื่อกันป้าลุงอยู่ใงเทพเขึ้นเอาใหม่กินแบบเขาเนี้ยนิดหน่อยคือว่าต้นนี้ซื้อเขาซานมันสองร้อยกว่าบาทเขาเขาผลไมีนะกินไปเดือนกับเมียอ่ะโบคอยกินเขาตัวนี้ กินก็จะโลหนึ่งหุงสี่มื้อโลหนึ่งอะนะปอห้ามื้อสี่มื้อห้ามื้อกินก็กินน้อยแตสิเนาะแบบว่าเฮากินอันนั้นอันนี้ไปละกันอิ่มท้องยู่ท้องไปอยู่ในกินเห็ดอทยหตุคือบ้านเฮาบปั่นข้างหน้าเมื่อยดำหน้าเมื่อยก็กินแต่เข้าเหนียวกินข่าแล้วอิวเข่าได้บแบนี้เห็ดเมื่อยเห็ุงานเมื่อยแล้วก็ได้คือเขาไม่ได้กินขนมมันยังมันบัมีแต่ก่อนมันบ่มีเลยสมัยตะกี้อัน อย่างนนัเล็กตาซอยนั่นมีหรือเปล่าบ่มีสมัยตะกี้นะตามหลานตามยังไงยังบ่มีนะคือว่าคือว่าอยู่บ้านเท่านี้คือต้องระท้วงยังหน่อยนี่เข่านี่ถ้าว่าหยากเลยอยากยำไรกินยำนั่นโมเมนต์ดิต้องกินเป็นเวลาเข่านี่ไหนเข่านี่ต้องจำกัดอีกต้องจำกัดป่าคือว่าจังสันเลยคือว่าต้นเศร้าเด็กก็ต้องกินพร้อมกันเลยโอ้โหโมเมนต์ต้องกินพร้อมกันต้องให้มาพร้อมหน้าพร้อมตาสักก้อนโอ้เขาต้องเที่ยงกัน ขั้นยากแบบโอ๊เนาแบบหมูเอ้ยน้องมาครบกันคอยกินห้องไอ้เอ้ยน้องมาครบก่อนจงกินจะไปกินก่อนมาชิมิรสคาราฮาวกินแบบคืออยากเิ็นเทพเนี่ยเราคืออยากอยากยังไงอดากกินบ่ได้บ่ไดบอไดเออมันอึดจัดกระเขายัดโมมีกต่สมมติว่าเฮากินมืดสิเอ้ยน้องมาทำหลังหัดคกินยังบบบนี้เนาะแต่กินมืดกับเขาบ่อยๆให้กินพร้อมกันแบบนี่เนาะ สมมติเขาอยากเนาะเขากินละแปดโมงหรืเนาะออืและสี่โมงเขาจะกินอีกว่าได้ที่แม่ให้ได้เออแม่ก็จำการคือกันแม่ก็อยากให้แข่มม่เนเออเออเขต้องขอใจเพิ่มนอือกาคือสมัยสมัยหน่ยอยากให้ได้กินยำนั่นแม่นคนอื่อยากให้ได้กินยำนั่นเขาเข้าใจแม่ได้มาแม่ม่หักเขาได้แม่ก็หักเขาแต่ว่าให้กินหักถูกคนให้คิดพอกันถูกคนอืมข้าวส้มมาว่าเออไปกินก่อนนะสิกับไอ้น้องคนอื่นกันยัำม่ได้กินนะสิน้ำมันมืดก่อนอะไรเนาะ เขาสิกินยังก็ต้องแบ่งปันกันเออเพิ่นบอกว่าซ้อนให้แต่ไปแบ่งปันกันแต่ยังน้อยพุ่นเนาะพ่อเมนะเราทลนะว่าบากเอเออลำบากได้แต่คู่มือนี่ถือว่าได้สุดยอดแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเบื่อไม่เอาต้นเซียนกับต้นเหล็นเลยได้เมื่อว่ะจาเมื่อวะเมื่อโอ้เมื่อว่าทันเลยอตอนลำต้นเห็ดงานอยู่หนูซาบลี หนูเาวาี่ใชสมมงานลนลเฮงานลานลอยู่ถนนลับวิถีจานวิถีซอยหกโอลานลาเจ้โลนวิถีซอยหกประนเหตุโอ้แต่ข้าวันะว่าสมัยตี้งแ่ยเพิ่นจ้างกันอะไรมาเห็นงานอยู่ไทยเพิ่นจ้างเพราะสองรอยอ้คือจังถือเธอแต่ว่ามันลายปีก่อนเนาะมันบอกว่าได้เด้เอาโอ้โอ้โเ้โอโอ้โอาว่าโอ้โอ้อ้โอเโอนโอ้โอ้อ้อ้โอ้้ออ้น้ พอต้นไปไปขอบัตรเรื่องยูชานทูดเมื่อนะแล้วก็เอ่ยโทรมาบอกเอ่ยโทรมาบอกว่าต้นว่าแม่เสียแล้วโอ้การเป็นบอลังกระจกต้องวใจตกเลยนะตุบเลยนะต้นเนี่ยเขาให้เตมเซสถานทูดแ่เลย่าจนหดบ้าเอ้าไปยังยานสถานทูตมัม่มีบัตรเมัม่มีบัตรสมัยตะกี้นะแม่โอ้ให้อยู่สถานทูดจนหดบาทพอต้นหดบ้าทพอต้นก็ยังให้อีกประมาณสิบหมื่น โอเม่เฮาู้ดเดียวนอเน่ะคอน,คอ,นคอื่นน่ะคนอื่นน่ะบ่หายแล้วเศร้าหายแล้วเศร้าหายแล้วคือบ่าวต้นนี้คือบ่าวต้นบวชบวชหน้าไฟเนาะประเทศไทย oh. บบ่าวต้นก็ยังหายอยู่ oh. หายไปหลังจากเม่ไปเอาเม่ไปเผาไปยังแล้วแบบบ่าวต้นคือยังหาย,ยี่เจ็ไปมือ่นอืกินหอดเพิิยนย้อนความแบบว่าเคยอยู่กับเม่นะสิเนาะอันนี้ก็ถือว่าประสบการณ์ชีวิตของบ่าวต้นเนาะทุกคนเนาะคือว่าแม่บอกว่า แม่มันเป็นยังนอกแม่เป็นยังแม่สีบอกหรอกแต่เม่นบป๊แม่ไปเลยเขามาคิดใส่คำนี่เนาะขย่างมือน้องโทร่มานี่เขาก็ตุบแล้วนะตุบแล้วบอกคำนี้นะคือคือแม่ว่าตอนนี้เพื่นเป็นคนใจแข็งเนาะคนนั้นคนหน่คนเปอยากบอกลูกอยติลูกคิดลายเออขันลำบากลำบากตัวแม่อยติลูกคิดลายนะสิเนาะความผู้เป็นแม่ความเป็นแม่สินะมนุษย์แม่พี่น้องผู้อุปการะยี่เขาม่ โอ้โหทุกคนคือมลำบากไงเนาะปะต้นปีชีปะต้นคือตอนนี้คือใบยาดไงเนี่อระบปากใบยาอข่อยก็เสื้อจะอยู่ย่อมรับจะอยู่เดี๋ยวนี้กะอืมยังเดยวนี้กะได้น้องน้อยมาเลยเนี่ยนีสีสันอน้องน้อยเนี่ได้บบนี่ใหญ่มาเนาะคือยาดปะต้นเนคอนูค่นาดนะปเจ็บไข่ปะต้นของใยาดปะต้นผ่านมาเป็นต้นปะต้นผ่านมาคือปะต้นะบยาดเนาะคือปะต้นนี้ทำงานอย่นี้ปะต้นบ่เคยยุดงงาน อืมบอตนบอเคยหยุดเช็ดงานอะไรนอกจากบอตนล้าเมือบ้านเออเป็นเก็บเป็นไข่บอตนกับไปเป็นจะเป็นไข่กับไปนอกจากแบบว่าเฮาไม่ทุลักเฮามีทางไปเฮาล้าหนักสินอกจากเขาบอกเขาจิ้มของไข่บอต้นว่าเอาสนามตุ่มอะไรประวัติที่ผ่านมาบอตนเลยว่ามาหนักมากเลยภาษางานซัมมี่เฮ้าเสียบบอได้สิมาคิดใส่เนาะคือเป็นไข่บอต้นบอกเลยว่าชิวๆอ๋อ เป็นไข่ไป็นงานได้ตลอดมาตลอด่เคยยืมของอย่างมาต้นล่างเพื่อ้านถ้าวชิล่าข้าวแก่นอนอยู่ห้องเม่วาต้นบม่เคยล่าลืเพื่อบ้านนั้นพนันล่ามาตนล่าเอาอเข้าไปอันบ้านเข้าเมื่อเติมพลังเข้าจช่ไเ<อ>นาะคือที่ผ่านมานะ่ะมันเจ็บปวดมันถูกมเพร้าวแห้งเโอ้โมนมีของากิงขังเขาผ่านมาเลยเพราะฉะนั้นแล้ว แค่นี้เขาเขากินกินบาตรนทังมมีงานเทศกาลเรากินทั้วถือว่าดีสุดดีที่สุดแล้วเออสุดดีที่สุดแล้วเพราะว่าบาต้นพันมากมืดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยชีวิตนี้นะบาตรย่านแล้วโอ้โหทุกคนอือถือว่าสุดยอดพี่น้องอันนี้คือบาว่าปรชบการชีวิตของบาต้นทุกคนนองหน้อยก็นอนแล้วพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาสองถุ่มกว่าแล้วนะฮะทุกคนนี่นี่ เอ้าวเช็ดยัางนันต่อน่ะตั้หุงตั้หุงต่อโอ้โหกินยังบ่พออยู่บ่นีิบาลต้นพุ่นไม่นิ่งพุ่นยากพุ่นยิ่งพุ่นยากโอ้อ่าทุกคนอาสำหรับคลิปนี้บ่าวลังกสิไดายลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้บ่าวลังและก็บ่าวต้นพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ